สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะฮะวันนี้ นะครับหลังจากผมพาพี่น้องนะครับออกไปดูไม้ นอกกระถางมาพักหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะพา กลับมาดูไม้ในกระถางในถัง เหมือนเดิมนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือ มะพร้าวนะครับ ที่อุกฤษฏ์ได้ นะครับ ฝึกหัดทำ บอนไซไว้นะครับดูเล่นนะครับ ฝึกหัดพัฒนาฝีมือ นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็นำมาแชร์แบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟัง นะครับ สามารถ นะครับแสดงความคิดเห็นแนะนำอุกฤษฏ์ได้เช่นเดิมนะครับ เนื่องจากว่าอุกฤษฏ์คนนี้ ยังมือใหม่ เพียงแต่ว่านะครับจากการฝึกหัดฝึกทำนี้นะก็จะทำให้เกิดการ นะครับสังเกตเป็นหลัก นะครับ ใช้คำว่าเกิดการสังเกตเป็นหลัก สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของไม้ นะครับ มะพร้าวต้นนี้ผมก็ได้ ทำการปลูกไว้ ก็นานหลายเดือนแล้วครับนะก็เคยได้แบ่งปันให้ดูไปบ้างแล้ว นะครับ จากที่ผมได้ลองนะครับฝึกหัด นะครับกรีด มะพร้าวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม มักจะพลาดนะครับ นั่นก็คือ เนี่ยครับ กรีดกาบอ่อนเขาพลาด คือหนักมือไปนั่นแหละนะครับ ก็จะไปโดน นะครับ ก็จะทำให้เกิด แผลฉีกขาดขึ้นมานะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้ ถ้าเกิดว่ามันโดนตรง ก้านทางมะพร้าวเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีผลอะไรหรอกครับ ถ้าลงไม่หนัก แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอนะครับ ในจังหวะที่ บริเวณตรงจุดนี้นะครับ เป็นใบ นะครับ เป็นใบของยอดน้องใหม่เนี่ย นะครับ ปัญหาจะเกิดเลยทันที เกิดอะไรทราบไหมครับ ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็ ใบนั้นได้ตัดทิ้งไปแล้วครับ แต่ไม่ใช่ต้นนี้ ปัญหาที่ว่านั่นก็คือใบนะครับ ใบของ มะพร้าวเนี่ยครับ เขาจะเกิดอาการย่น นะครับ ย่นเป็นรอยเป็นหยัก นะครับ แล้วก็จะ พยายามออกมาจากแผลบริเวณจุดนี้นะครับ เช่นตัวอย่างมีให้ดูอยู่นะครับสำหรับต้นนี้ อาการใบหยิกๆเขาจะเป็นยังไง เนี่ยครับ ประมาณลักษณะแบบนี้ใบหยิกๆแต่ถ้าเกิดเรากรีดเปิดออกก่อนได้เนี่ยนะครับก็จะ ไม่เสียรูปเสียทรงสักเท่าไหร่ ทีนี้ นะครับจากที่ผมเคยนะครับได้แบ่งปันไว้นะครับว่า ทางมะพร้าวนะครับกาบเขาเนี่ยที่เราจะกรีดกันเนี่ยนะครับผมใช้วิธีกรีดออกครึ่งหนึ่ง นะครับยังอยู่นี้นี่ครับผมใช้วิธีกรีดออกครึ่งหนึ่ง ซึ่งจากการที่ผมทำแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับแล้วก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ รับชมนี่ก็คือ หนึ่งเลยนะครับ ใบนะครับใบของ ทางที่เราต้องการที่จะให้เขา นะครับ สั้นลงเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มบาน ในลักษณะก้านที่สั้นลง นะครับประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับก้านพี่เขาที่ประคองอยู่ นะครับ ก้านพี่ที่ประคองอยู่ ก็จะอยู่สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นนะครับ คือจะมี ระดับที่ เหลื่อมกันลงมานิดหนึ่งในขณะเดียวกันนะครับเหตุผลที่ ผมกรีดนะครับ ทางนะครับกรีดหุ้มเยื่อหุ้มเขาเนี่ยไว้เหลือไว้เท่านี้เนี่ย นะครับก็จะเป็นในตัวของประคองก้าน นะครับประคองก้านนี้ให้แข็งแรงให้เกิดสีเขียวขึ้นมาก่อนเมื่อใดแล้วแต่นะครับถ้าเกิดสีเขียวขึ้นมานะครับก็จะทำให้ ก้านนี้แข็งแรงโดยที่ไม่ต้องหาลวดหรือหาไม้อะไรมาประคองเลย นะครับก็จะใช้วิธีตัวเขาเองเนี่ยแหละครับช่วยประคองของเขาแล้ว ใบเขาก็จะเริ่มบานออกมาในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันก็จะมี ยอดน้องนะครับออกมาใหม่ตรงนี้ เนี่ยแหละครับพอได้เวลามาถึงประมาณตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะเริ่มกรีด นะครับกรีดเยื่อหุ้มตรงนี้ออก นะครับกรีดเยื่อหุ้มตรงนี้ออก พอกรีดเยื่อหุ้มตรงนี้ออกเสร็จปุ๊บนะครับก้านพี่ตรงนี้นะครับที่ทำหน้าที่ประคองมาเขาก็จะหมดหน้าที่ของเขาแล้ว นะครับเขาก็จะหมดหน้าที่ของเขาเราก็จะตัดปิดโค้งลงมาประมาณนี้ได้ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อผมกรีด นะครับกรีดกาบนี้นะครับกรีดกาบนี้ออกไปทิ้งปุ๊บ ก้านนี้นะครับซึ่งเป็นพี่รองนะครับซึ่งเป็นพี่รอง ก็จะทำหน้าที่ประคองยอดน้อง ในลำดับต่อไปเมื่อนะครับได้ระยะเวลาเหมาะสมและสมควร ผมก็จะกลับมากรีดวิธีเดียวกันครับคือกรีด เยื่อหุ้มออกเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง นั่นเอง นะครับนี่คือเป็นวิธีการที่ผมทำนะครับไม่ได้บอกว่าถูกต้องนะครับไม่ได้บอกว่าถูกต้องเพียงแต่เป็นวิธีการที่ผม ทำอยู่เพื่อป้องกันนะครับ ยอดน้องนะครับกับยอดพี่รองเขาหักผมจึงใช้วิธีนี้แหละครับพี่น้องทุกท่าน นี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ นะครับยังยืนยันว่าอุกฤษคนนี้เป็นมือใหม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทรงมะพร้าว ต้นนี้นะครับในมุมกว้างๆนิดนึง นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ วันนี้ผมก็ถ่ายคลิปนี้นะครับในช่วงจังหวะเวลาประมาณ 18 นาฬิกาก็จะมืดๆนิดนึง นะครับก็นำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังกัน นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับอย่าลืมให้กำลังใจอุกฤษด้วยนะครับ คลิปนี้จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสวัสดีครับผม